ที่ต้องนับถอยหลังกันคืองานพัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง วันนี้นะครับทางเมืองพัทยาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และทาง mono29 แถลงข่าวจัดมหกรรมความบันเทิงระดับโลกพัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์สุดล้ำนะครับ The Festival of Seaverse จัดกันระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้มีโชว์สุดพิเศษจากศิลปินระดับโลกอย่างแบมแบมกันพิมุกและซันดาร่าและซอนมีด้วยที่จะมาร่วมสร้างความสุขให้กับคนไทยครับ คุณประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยา คุณวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี คุณอโนมาวงใหญ่ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา พร้อมด้วยคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน และผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ mono29 คุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ณ ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมืองพัทยา แหลมบาลีไฮ พร้อมถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 ของเราด้วยนะครับ คุณประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาบอกว่างานพัทยาเคาท์ดาวน์เป็นกิจกรรมหลักที่อยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวเมืองพัทยาได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ
พัทยาเขาดาวเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของเมืองพัทยา ซึ่งมีการจัดอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกับทางอบจชลบุรีทางทททและที่สำคัญคือ mono29 ได้ร่วมกันจัดในปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีการแถลงข่าวก็ได้ทราบถึงศิลปินนะครับที่จะมาร่วมในการให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้เป็นศิลปินระดับประเทศที่มีชื่อเสียงนะครับที่ทุกท่านรู้จักแถมในเรื่องของศิลปินระดับโลกที่จะมาแสดงในวันที่ สามสิบเอ็ด ด้วยนะครับ
ด้านคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 บอกว่าคอนเซปต์ของปีนี้จะมาในธีมสุดล้ำนะครับ The Festival of Seaverse ที่มีกลิ่นอายของโลกดิจิทัลแบบ Metaverse เนรมิตแหลมบาลีไฮให้เป็นโลกใต้ทะเลจัดเต็มแน่นอนแสงสีเสียงทั้งการแสดงและศิลปินเพื่อให้ยิ่งใหญ่เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ขอบคุณเมืองพัทยาแล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับที่ให้เราได้ จัดงานครั้งนี้อีกครั้งก็เราพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับก็ไม่ให้ น้อยหน้า ที่ไหนนะครับก็อยากให้ งานไปในใหญ่ในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวพัทยานะครับแล้วก็คนไทยได้ติดตามรับชมนะครับจะมาที่บาลีไฮก็ได้จะโดดชมผ่านช่อง mono29 ก็ได้นะครับได้ทั้งหลายๆช่องทาง
<laughs>
การแถลงข่าวครั้งนี้ยังมีการเปิดตัวศิลปินสุดพิเศษระดับโลกที่มาร่วมสร้างความสุขในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ด้วยนะคะ ที่ได้รับความร่วมมือจาก อี ยี่สิบเก้า Music and Showbiz Company ค่ะ ได้นำศิลปินชื่อดังระดับโลก แบมแบมกันพิมุก และซันดาร่าและซอนมี มาเป็นของขวัญพิเศษให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ
วันนี้นะผมมีข่าวดีมาให้ทุกคนนะครับผมก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมเราจะได้เจอกันแล้วนะครับที่ Mono ยี่สิบเก้า นะครับผมพัทยาเคาน์ดาวน์สองพันยี่สิบสาม แหลมบาลีไฮพัทยานะครับปีใหม่นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันแล้วก็มา ส่งท้ายปีใหม่ด้วยกันกับผมแบมแบมกับ Abyss Company นะครับผมทั้งพี่สมิธพี่ซันดาราแล้วก็อีกศิลปินอีกหลายๆคนเลยนะครับผม
พัทยา Countdown สองพันยี่สิบสาม line up ศิลปินไม่ธรรมดาจริงๆครับจะมาสร้างความสุขตลอด สาม วัน สาม คืนนะครับมีมากมายไม่ว่าจะเป็น พี พี และเบลกินมี Body Slam มีปามี่รวมถึงคู่ซี The Toys แล้วก็ Bogie Lion ด้วยนะครับ
โอ้จัดเต็มจริงๆนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมไปร่วมงานกันเยอะๆค่ะมันมากๆเลยค่ะ
อืม ครับปกติทุกปีเนี่ยจะมีของรางวัลแจกด้วยเนาะเดี๋ยวปีนี้รอลุ้นกันนะครับ
ใช่ อ่าว่าจะเป็นอะไรนะคะ